ด่วนพายุโซนร้อนกำลังแรงตาปะขึ้นฝั่งวันนี้มรสุมแรงไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันจันทร์ที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนพายุได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงคาดจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณตอนใต้ของประเทศจีนในวันนี้จะส่งผลทางอ้อมเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมให้มีกำลังแรงขึ้นอีกทั้งดึงทำให้ร่องมรสุมขยับตัวสูงขึ้นมาเล็กน้อยทุกภาคทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งต่อเนื่องอีกห้าวันรวดจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใดบ้างลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะเป็นเช่นไรวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ประกอบกับเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนพบว่าตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาหลายพื้นที่หลายจังหวัดมีฝนตกกันแบบชุ่มฉ่ำทั้งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้โดยเฉพาะในบริเวณภาคตะวันออกมีฝนตกกันแบบครอบคลุมเกือบทั้งภาคซึ่งมีฝนตกต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเช้าของวันนี้ส่วนพายุโซนร้อนกำลังแรงตาปะวันนี้มีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณตอนใต้ของประเทศจีนพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่กำลังจะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางเอาไว้ด้วยนะคะพายุตาปะแม้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงแต่จะส่งผลทางอ้อมเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยให้มีกำลังแรงขึ้นและยังเหนี่ยวนำร่องมรสุมให้ขยับขึ้นไปพาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนโดยจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นบริเวณตอนกลางของประเทศจึงทำให้ในวันนี้ช่วงบ่ายจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าเริ่มมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งในบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน จากนั้นการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนกลางจนถึงตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางจนถึงตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้จากโมเดลจะเห็นได้ว่าเริ่มมีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในหลายพื้นที่ส่วนมากจะอยู่ในบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ส่วนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อยที่สุดเรียกได้ว่าแทบไม่มีฝนเลยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเมฆครึ้มเข้าปกคลุมเท่านั้น ในขณะที่พื้นที่อื่นๆของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยบางแห่งในช่วงดึกของวันนี้ จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมรวมถึงร่องมรสุมที่ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในช่วงค่ำคืนส่วนพื้นที่อื่นๆภาคอื่นๆมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเพียงเล็กน้อยบางแห่งทั้งในบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นร้อยเอ็ดมหาสารคามยโสธรกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ย ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส วันนี้การกระจายตัวของฝนทั่วประเทศยังคงค่อนข้างดี มีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในทุกภาค และมีฝนตกหนักมากในบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกในบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมขัง น้ำรอการระบาย โดยเฉพาะบริเวณชุมชนเมือง เช่นกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าเมื่อพายุตาปะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้ไปแล้ว ก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลง ในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรา อิทธิพลของร่องมรสุมก็จะขยับตัวต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง บางช่วงอาจขยับต่ำลงมาพาดผ่านถึงบริเวณภาคตะวันออก ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ส่งผลทำให้ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายของวันที่ เก้า กันยายน จะมีฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน จากนั้นในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้น โดยมีฝนฟ้าคะนองปกคลุมเกิดขึ้นในทุกภาค ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยสีฟ้า ซึ่งเป็นบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น พื้นที่สีเหลืองจนถึงพื้นที่สีแดงเข้ม กระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคใต้ และในช่วงดึกของวันที่ เก้า กันยายนยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน หลังจากนั้นในวันที่ สิบ กันยายนยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงเช้า บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกแถบชายฝั่ง และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนในช่วงบ่ายกลุ่มฝนจะเริ่มแผ่กระจายตัว เข้าปกคลุมโดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน หลังจากนั้นการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น ครอบคลุมมากขึ้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดง กระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก กระจายตัวเกิดขึ้นได้ในทุกภาค ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ หลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าว จะส่งผลทำให้ทั่วไทยมีฝนตกหนักสลับเบากันไป จนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน การกระจายตัวของฝนอยู่ราวๆร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ยกเว้นบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง เพียงร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่เท่านั้น หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง กันยายน ร่องมรสุมจะขยับตัวต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา จะอ่อนกำลังลงเล็กน้อย ส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบางแห่งอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าบางพื้นที่อาจมีฝนลดน้อยลงบ้าง การกระจายตัวของฝนอยู่ราวๆร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ ส่วนในบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อยแทบไม่มีฝนส่วนมากจะเป็นเมฆครึ้มเข้าปกคลุมเท่านั้นซึ่งตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีฟ้าอ่อนเข้าปกคลุมกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมแทบไม่มีสีเหลืองเกิดขึ้นเลยส่วนในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางจนถึงตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งอย่างต่อเนื่องลักษณะตกหนักสลับเบากันไปในแต่ละพื้นที่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเลยทีเดียวจึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศโดยทั่วไปตลอดทั้ง สิบห้า วันข้างหน้าให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนพร้อมทั้งขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพออกจากบ้านพกร่มพกเสื้อกันฝนติดตัวไปด้วยเมื่อจำเป็นต้องเดินทางสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองควรเพิ่มความระมัดระวังเนื่องจากในขณะที่ฝนตกทัศนวิสัยในการขับขี่จะลดลงถนนมักจะลื่นจึงส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ